สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ จะเป็นการทวนแล้วกันนะครับ ก็พอดีโทษทีลืมนะครับ ก็การบริหารจัดการสินค้าคงคลังนะครับ ก็อาจจะซ้ำกันในหลาย ๆ รายวิชานะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นเกริ่นทั่วไปให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับว่า สินค้าคงคลังเป็นยังไงแต่จะ ออกข้อสอบเฉพาะเรื่องเดียวนะครับ เป็นการจัดการสินค้าคงคลังแบบมีส่วนลดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือ เราจะดูว่าในที่เราจะเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีความหมายของสินค้าคงคลังเหตุผลต่างๆนะครับ แล้วก็ทำไมต้องมีแล้วก็ทำไมต้องลดนะ แล้วก็มันสำคัญยังไงนะครับ ในระบบสินค้าคงคลัง หลักๆของสินค้าคงคลังนะครับ ก็คือเป็นตัวที่รอความต้องการในอนาคตนั่นเองนะครับ ก็คือ ของที่เราเก็บไว้นะครับ เพื่อให้พอกับการผลิตนะครับ หรือว่าเพื่อให้รอเพื่อให้ทันเกี่ยวกับการขายนั่นเอง ประเภทของสินค้าคงคลังมีอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆเราแยกเป็น input output process นะครับ input มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีตั้งแต่ วัตถุดิบขาเข้านะครับ ถ้าเราจะผลิตรถก็มีเหล็กเหล็กพวกล้อยางอะไรพวกนี้ก็เป็นขาเข้ามานะครับ แล้วก็ในระหว่างกระบวนการหรือว่า in process คือสิ่งที่เราทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จนั่นเองนะครับ เช่นรถผลิตแล้วเนี่ยอาจจะเป็นมีล้อแต่ยังไม่ได้มีเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็อยู่ในโรงงานก็ถือเป็นสินค้าคงคลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขาออกก็เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะครับ ที่เราผลิตเสร็จแล้วเช่นรถหนึ่งคันนะครับ หรือว่าเป็น scrap พวกของเสียต่างๆนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในคลังก็เป็นสินค้าคงคลังได้เหมือนกันนะครับ บางอย่างปัจจุบันก็อาจจะมีเป็นตัวสินค้าคงคลังเป็น output เป็นเป็นตัวที่เกี่ยวกับพวก semi ต่างๆนะครับ ที่เป็นกึ่งกึ่ง product แต่ยังไม่เป็น product ก็ได้นะครับ ก็นับอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งก็เป็นสินค้าซ่อมบำรุงก็นับนะครับ เราก็นับอยู่ เป็นพวก spare part ก็ถือเป็น inventory เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นตัว อ่าเขาเรียกว่าเกี่ยวกับ packaging ที่เป็นพวก ถุงพลาสติก แล้วก็มีพวก bubble นะไอตัวกันกระแทกอะไรพวกนี้พวกนี้เขาก็นับเป็นสินค้าคงคลังเหมือนกันนะครับในปัจจุบันนะกล่องเกิ่งลังนับหมดนะ หรือจะแบ่งตามนี้ก็ได้นี่เห็นไหมครับตั้งแต่ขาเข้ายันขาออกเห็นไหมครับนี่ วัตถุดิบเข้ามาข้างในมี work in process กี่ตัวก็คืองานระหว่างทำแล้วก็จนเป็นสินค้านะครับ จนสำเร็จรูปถึงลูกค้านั่นเอง ก็เขาเปรียบเทียบเหมือนแท้งน้ำครับ สินค้าคงคลังก็คือ เราก็จะมีน้ำอยู่ในแท้งนะครับ ก็คือเราต้องดูว่าจริงๆอัตราการใช้กับอัตราการหาน้ำเข้ามาในถังเนี่ย ถ้ามันเพียงพอกันแล้วก็มีระดับน้ำที่มัน ขีดให้ชัดเจนว่าระดับไหนควรจะเป็นเท่าไหร่ระดับไหนควรจะเปิดน้ำรับน้ำเข้ามาน้ำจะหมดแล้วต้องเติมเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนสินค้าคงคลังเลยนะครับ ก็คือถ้ามีระดับสินค้าระดับน้ำถึงเท่านี้นะครับ เราก็จะปล่อยน้ำเข้ามานะครับ เพื่อที่จะให้น้ำเติมเข้ามาแล้วก็อัตราการใช้ก็ใช้ไปอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอัตราการเข้ามาอาจจะต้องอาจจะมากกว่าอัตราการใช้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหตุผลที่ต้องเก็บสินค้าคงคลังนะครับ คือบางอย่างเนี่ยสมมติเกิดสงครามสินค้าเราต้องส่งวัตถุดิบมาจากเมืองนอก อาจจะส่งไม่ทันการการการแปรปรวนนะครับต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ หรือบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราคานะครับ ซื้อตอนนี้ลดราคาเยอะกว่าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เราต้องซื้อมาบางอย่างซื้อทองแดงมาต้องซื้อมาเยอะๆจะได้ราคาถูก แล้วมาต้องเอามาเก็บนั่นเองนะครับ หรือบางอย่างเนี่ยปีนึงมีครั้งเดียวนะครับ แต่เราก็ต้องซื้อมาเก็บไว้ ปีหนึ่งก็ส่งมาครั้งเดียวหรือว่าค่าเดินเรือมาไกลอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้นะครับ ก็มีปัญหาต่างๆ หรือปัญหานะครับ ความแปรปรวนในการจัดหานะครับ วัตถุดิบมาไม่ทัน วัตถุดิบมาแล้วเสียหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเราต้องมีการเก็บสินค้าคงคลังไว้ของเราไม่มากก็น้อยนะครับ ต่อไปนะครับเหตุผลที่เราต้องลดนะครับ ก็คือถ้าเราเอามาเก็บไว้เยอะเนี่ยมันไม่ไหวมันกินพื้นที่โรงงานนะครับ มันก็อาจจะต้องลดลงหน่อยนึงนะครับ หรือบางทีมันเก็บไว้นานๆเนี่ยของบางอย่างมันหมดอายุหรือมันเสื่อมได้นะครับ ถ้ามีของเยอะก็ต้องมีโกดัง มีโกดังก็ต้องมีอะไรครับ มีคนเฝ้ามียามเฝ้านั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นระบบการบริหารสินค้าคงคลังนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ อาจจะเป็นแบบปกติเลยนะครับ สั่งก็คือแบบงวดต่องวด เดือนต่อเดือน เดือนชนเดือนก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบการสั่งแบบของหมดแล้วก็สั่งก็ได้นะครับ หรือว่ามีระบบการสั่งเมื่อถึงจำนวนหนึ่งแล้วค่อยสั่งก็ได้นะครับ สินค้าคงคลังนะครับ บางคนก็บอกว่าเปรียบเสมือนปัญหาที่ซับซ้อนเหมือนภูเขาน้ำแข็งนะครับ บางทีมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราวางแผนการผลิตหรือวางแผนไม่ดีมันอาจจะมาหลายอย่าง อาจจะผลิตแล้วของเสียเยอะเลยต้องมีวัตถุดิบเยอะก็ได้ หรือว่าเราได้มาจากเครื่องจักรไม่ดี ผลิตแล้วของเสียเยอะแล้วก็ต้องเอาวัตถุดิบเข้ามาเยอะอย่างเงี้ยนะครับ หรือผลิตมาแล้วไม่ดีก็ต้องทำไงครับ ก็ต้องทำเพิ่มเก็บเพิ่มของเพิ่มก็เลยมีปัญหาแบบนี้นะครับการตัดสินใจสินค้าคงคลังนะ ควรจะสั่งเมื่อไหร่ สั่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สั่งไว้ครั้งละเท่าไหร่นะครับ มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้นทุนของเรามีอะไรบ้างนะครับ ต้นทุนของสินค้าคงคลังหลักๆเลยนะครับ เราจะเป็นตัวนี้ ต้นทุนของมันเองนะครับ เช่นรถคันละเท่าไหร่ก็เท่านี้เลยนะครับ แล้วเวลาเราสั่งซื้อสมมติเราเปิดโชว์รูมรถยนต์ สั่งซื้อนะครับ หรือสั่งผลิตก็คือค่าขนส่งค่าอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็นับเป็นต้นทุนค่าสั่งซื้อนะครับ พอเรามีโชว์รูมเนี่ยแล้วสั่งรถมาเนี่ย บางทีเราอาจจะรอลูกค้ามารับรถ เราก็ต้องเสียอะไรครับ เสียค่าเก็บถูกไหมค่ารักษาค่าดูแลค่าประกันค่ายามค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็ดูแล บางทีสองสามวันไม่มาเนี่ยรถมันสกปรกเราก็ต้องไปครับ มีล้างมีเช็ดก็ต้องเสียเวลาอีกนะครับ อ่าสามส่วนสำคัญสำคัญ อีกอันหนึ่งคือต้นทุนค่าความขาดแคลนนะครับ เช่นถ้าเราเขามาซื้อรถเราแล้วเราไม่มีรุ่นนี้เขาเขาอาจจะไปซื้อโชว์รูมอื่นหรือว่ายี่ห้ออื่นเลยทำให้เราขาดโอกาสในการขายนั่นเองนะครับทีนี้แบบจำลองเนี่ยก็จะเรียนในหลายๆวิชาเบื้องต้นคือ อี โอ คิว นะครับ อันนี้คือ Backlog กับตัวทยอยส่งนะครับ ก็ไปเรียนในวิชาสินค้าคงคลังได้นะครับ อันนี้เราก็เรียนง่ายๆ ก็คือเรียนการประยุกต์แบบสินค้าคงคลังแบบจำลองนะครับจำลองสินค้าคงคลัง แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ว่า อี โอ คิว คืออะไร คือจุดที่เราสั่งซื้อในปริมาณที่เหมาะสมกับปริมาณที่มันมาส่งนะครับ ตรงจุดนี้เรียนในหลายๆวิชาเศรษฐศาสตร์เรียนนะครับ วิชาอื่นก็น่าจะเรียนแหละนะครับ สมมติฐานนะครับ เราเรียน อี โอ คิว ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเรียนแบบทยอยส่ง เพราะอะไรครับ อี โอ คิว คือพื้นฐานของทั้งหมดนะ ก็ อี โอ คิว ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นก็คือยังไงก็แล้วแต่เราสั่งมาปริมาณสินค้าคงที่นะครับ ระยะเวลารอคอยในการสั่งค้าและการสั่งคงที่นะครับ ราคาต่อหน่วยนะครับ มันไม่มีส่วนลด นี่คือ อี โอ คิว ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนแบบมีส่วนลดนะ ค่าเก็บรักษาค่านี่คงที่หมดนะครับ ไม่เกิดสินค้าขาดแคลนนะครับ สินค้าเป็นแบบคราวเดียวส่งคราวเดียวหมดนะครับ อ่า ตัวแปรนะครับ อาจจะต่างกันในแต่ละรายวิชานะครับ แต่ก็คือให้มันเราอธิบายให้มันเข้ากันก็ได้นะครับ มันก็คือเหมือนกัน บางตัวเนี่ย ปริมาณการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าเป็นตัวก็อาจจะตัวย่อไม่เหมือนกัน demand ก็อาจจะไม่เหมือนกัน ตัวย่อก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็คือหลักๆคือ Q คือการซื้อ R คือจุดสั่งซื้อ L คือ lead time D คือ demand ต่อปีนะ S นะครับ ก็คือต้นทุนค่าสั่งซื้อนะครับ หรือว่าบางทีก็เป็นตัว ดี พี ก็ได้ หรือก็แล้วแต่เอาเป็น D purchase ตัวอะไรก็ได้นะครับ I นะครับ inventory เป็นรักษาเป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นบาทต่อหน่วยต่อปีนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ ต้นทุนค่าเก็บรักษา I เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ C คือต้นทุนต่อหน่วย เอาสองตัวนี้มาคูณกันเป็นบาทต่อหน่วยต่อปี อ่า แต่ส่วนมากโจทย์ก็จะบอกว่าเป็นบาทต่อหน่วยต่อปีได้เลยนะครับ แล้ว D dog นะครับ D dog ก็คือ demand รายวันนะครับ อันนี้รายปี อันนี้รายวันนะครับ เพราะฉะนั้น D เล็กก็คืออะไร D ใหญ่หารวัน นะครับ W คือวันทำงานโจทย์อาจจะบอกว่าทำงาน สองร้อย วัน สามร้อย วันก็ได้ ที ซี คือต้นทุนต้นทุนรวมต่อปีนะ N ก็จำนวนครั้งนะครับในการสั่ง T ก็วันสั่งและ N ก็จำนวนครั้งในการสั่งคือ demand หาร Q นั่นเองนะครับ ทีนี้ต้นทุนรวมก็จะมีอยู่ สอง แบบ ที ซี คือ total cost เลยนะครับ ก็จะเป็นสูตร total total cost ต้นทุนรวมนะครับ คือค่า cost ของสินค้าบวก demand ต่อปีนะครับไอ้คูณ demand ต่อปีบวกด้วย S คูณด้วย demand ส่วน Q นะครับ S คือค่าสั่งซื้อนะ คูณด้วย D ส่วน Q บวกด้วย ไอ ซี คูณด้วย Q ส่วนสองอ่าคือต้นทุนรวมใหญ่ๆ แต่บางคนเนี่ยเขาขี้เกียจคิดต้นทุนตัวนี้นะครับ ต้นทุนก็คือคิดยังไงเนี่ยมันก็คล้ายๆกันตัวเนี้ยเขาเลยอยากรู้ว่าถ้าเฉพาะค่าเก็บรักษาจริงๆเท่าไหร่ ก็คือช่วงข้างหลังนี้นะครับ คือ ที เอส ซี ก็คือ total stocking cost ก็มีแค่สองก้อน เห็นไหมครับ ก้อนนี้กับก้อนนี้นั่นเองตัวอย่างนะครับ รถขายรถกระป๋องนะ ปีละ หนึ่งพันสองร้อย คัน เราสั่งซื้อคันละ แปดสิบ บาท ค่าสั่งซื้อ สองร้อย บาท ต้นทุนค่าเก็บรักษา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของสินค้าที่เก็บไว้ ปัจจุบันมีการสั่งซื้อ ยี่สิบสี่ ครั้ง ครั้งละ ห้าสิบ คัน ระยะเวลาเราคอย ห้า วัน ทำงาน สามร้อย วันต่อปี ถามว่าปัจจุบันการสั่งแบบนี้ดีหรือยังนะครับ ทำยังไง เราก็เริ่มนะครับ อ่าปัจจุบันจากโจทย์นะ สั่งครั้งละ ห้าสิบ คัน ปีหนึ่งก็สั่ง ยี่สิบสี่ ครั้งถูกไหม เพราะว่า demand มันเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อย N มายังไง N ก็คือ D หาร Q มีสินค้า หนึ่งพันสองร้อย สั่งครั้งละ ห้าสิบ คัน ก็เท่ากับปีหนึ่งสั่ง ยี่สิบสี่ ครั้ง ค่าสั่งซื้อครั้งละ สองร้อย I เขาบอกว่าค่าเก็บสินค้าคงคลังคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาของของ แปดสิบ บาท ถูกไหมอ่า ของ แปดสิบ บาท เพราะฉะนั้น ค่าเก็บรักษา I คูณ C ก็ ศูนย์จุดสอง คูณ แปดสิบ อ่า ทีนี้โจทย์เขาให้เปรียบเทียบเฉพาะ total stocking cost ค่าเก็บรักษา ก็เลยมีสอง part นี้นะครับ อีกตัวหนึ่งไม่มีแค่นั้นเอง ก็แทนสูตร S คูณด้วย D ส่วน Q ก็ สองร้อย คูณด้วย หนึ่งพันสองร้อย ส่วน ห้า นะครับ แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดสอง คูณ แปด แล้วก็ Q คือ ห้าสิบ อ่า อันนี้เขารู้อยู่แล้วถูกไหม เรายังไม่ต้องหา อี โอ คิว ก็บอกปัจจุบันเนี้ยมีค่าขนส่ง ห้าพันสองร้อย ค่าเก็บสินสต็อก stocking cost นะ ที เอส ซี อ่ะ ที่เราก็มาดูว่าถ้าเป็นแบบ อี โอ คิว จะเป็นยังไง อี โอ คิว สูตรนี้เลยนะครับจำไว้เลยนะ root สอง demand ค่าสั่งซื้อส่วนด้วยค่าเก็บรักษานะครับ root สอง ดี เอส ส่วนด้วย ไอ ซี ถ้าเขาบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็เอาเปอร์เซ็นต์ไปคูณกับค่า cost ถูกไหม ถ้าเขาบอกมาเป็นบาทต่อหน่วยต่อปีเลยก็ ถ้าเขาบอกเป็น ไอ ซี มาเป็นบาทต่อหน่วยต่อปีเลยก็ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งคูณกันแบบนี้ เราก็นั่งหามาได้ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆอ่ะก็ปัดนะครับ ทีนี้โจทย์ถามอะไรบ้าง โจทย์ถามว่าถ้าเป็นแบบนี้จะใส่ยังไงถ้าร้อยเจ็ดสิบสามครั้งนะครับ ปีหนึ่งนะครับ จะสั่งเท่าไหร่ ก็เอาพันสองตั้ง หารด้วยร้อยเจ็ดสิบสามก็สั่งประมาณเจ็ดครั้งนะครับ แล้วกี่วันสั่งทีก็ T ใหญ่ก็คือ W ส่วน N W ส่วนก็คือสามร้อยหารตัวนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณ สี่สิบสาม วันสั่งครั้งหนึ่ง R จุดสั่งซื้อคือ lead time เขาบอก ห้า วัน คูณด้วย พันสองร้อย หารด้วยวันทำงาน ถูกไหม หรือว่า L คูณกับ D เล็กนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ได้ ยี่สิบ คัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะหา total stocking cost แบบนี้ทำยังไงนะครับ ก็เอา S คูณด้วย D ส่วน Q บวกด้วย ไอ ซี คูณกับ Q ส่วน สอง ก็ได้ สองพัน กว่าบาท แปลว่าถ้าเราสั่งแบบ อี โอ คิว แบบนี้ จะประหยัดกว่า สองพันสี่ร้อย เห็นไหม โดยค่าใช้จ่ายมันแค่ สองพันเจ็ดร้อย เองนะครับ จากเดิมมัน ห้าพันสองร้อย เห็นไหม วิธีนี้มันถูกถูกลงนะครับ เขาก็เลยเอาวิธีนี้เป็นหลักเบื้องต้นก่อน แต่อันนี้ก็ติดปัญหาว่าถ้ามันขายแบบว่าซื้อเยอะอาจจะลดราคาไหมนะครับ ก็เลยเป็นโจทย์ในข้อต่อไปนะครับ ก็การประยุกต์มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ อันดับแรกคือแบบว่าซื้อเยอะๆมีกรณีมีส่วนลดนะครับ กับอีกอันหนึ่งมันจะมีแบบว่ารอคอยนะครับ ก็คือสินค้าไม่มาส่งแล้วเราทำไง เราก็รอติดออเดอร์ไว้ได้เหมือน pre-order เขาไว้ได้นะครับ แล้วก็ทำอันนี้ก็จะไม่เรียนนะ ก็จะดูแบบมีการมีส่วนลดนะครับ อ่า เริ่ม ตัวอย่างว่าถ้าสมมติมีความต้องการหมื่นหนึ่งเนี่ย ค่าสั่งซื้อครั้งละห้าร้อยห้าสิบค่าเก็บสินค้าคงคลังเนี่ยเป็นร้อยละยี่สิบต่อปีนะครับ แล้วก็ราคาต่อหน่วยขึ้นอยู่กับเราสั่งนะครับ สมมติถ้าสั่งไม่เกิน สี่ร้อยเนี่ยหนึ่งถึงสามร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยคิด สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ สี่ร้อย แต่ไม่เกิน เจ็ดร้อยเนี่ยสองร้อยนะครับ แล้วก็มากกว่า เจ็ดร้อยเนี่ยร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆเราก็ดูว่าเฮ้ยเราซื้อเท่าไหร่ถึงจะเหมาะนะครับ เราก็เริ่มก่อนนะครับ เริ่มโดยการหา อี โอ คิว ในแต่ละ stage ก่อน ถ้า สองร้อยยี่สิบ มันได้เท่าไหร่ ถ้ามันอยู่ใน range range มันไม่เกิน สี่ร้อย ถูกไหม range มันก็คือ ร้อย ถึงร้อยถึงสามร้อยเก้าสิบเก้า ถูกไหม อันนี้มันสั่งไม่ได้ เพราะอะไรครับ มันเกินเงื่อนไข ถ้า สองร้อยยี่สิบ เนี่ย เราต้องสั่ง ห้าร้อย ชิ้นต่อครั้งถูกไหม ทำไม่ได้ วิธีการเช็คเช็คไงใช้ อี โอ คิว สูตร อี โอ คิว จำได้ไหม Q เท่ากับ root สอง ค่าสั่งซื้อ อ่าสอง demand หารด้วยค่าสั่งซื้อนะครับ ส่วนด้วยอะไรครับ ไอ ซี ถูกไหมอ่า root สองเราสั่งมา demand หมื่นหนึ่งค่าสั่งซื้อห้าร้อยห้าสิบถูกไหม แล้วคูณ ศูนย์จุดสอง ครั้งละค่าสั่งซื้อ สองร้อยยี่สิบ เห็นไหมครับ อ่า ห้าร้อยมันเกินช่วงถูกไหม แต่เรามาเงื่อนไขที่สอง ถ้า สองร้อย บาท ต่างกันตรง สองร้อย นี้แล้วนะ มันจะอยู่ที่เงื่อนไขตรงที่ ห้าร้อย กว่า อ่านี่อยู่ในเงื่อนไข เราไว้พิจารณาคืออยู่ในช่วง สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย ใช่ไหม ครั้ง สี่ร้อย ถึงสามก็เอ่อหกเก้าเก้า หรือ เจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ ก็ สองร้อย บาทอยู่ในเงื่อนไขใช้ได้นะ เก็บไว้พิจารณา แล้วก็ลองดูที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทดูซิ ถ้าเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อุ้ย ถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มันต้อง เจ็ดร้อย ชิ้นขึ้นไปถูกไหม แต่มันต่ำกว่าเงื่อนไข ต่ำกว่าเงื่อนไขรับไว้พิจารณานะครับ เพราะเราสามารถสั่งได้ แต่เราต้องสั่งครั้งละ เจ็ดร้อย นะ เพื่อให้มันถึงยอดที่เรากำหนด ก็คือสรุปแล้วเนี่ย เราจะต้องสั่งกี่ครั้ง เราสั่ง สองร้อย บาท สองร้อย บาทเนี่ยเราสั่ง ห้าร้อยยี่สิบสี่ ชิ้น แต่ถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มันต้องเป็น ห้าสามสาม ไม่ได้ มันต้องสั่ง เจ็ดร้อย ชิ้น อ่า เพราะฉะนั้นจะมีสองเงื่อนไขให้ไปคิดต้นทุนรวมนะ ให้คิด ที ซี นะครับ สองต้นทุนรวมนี้นะครับ ไปคิด ที ซี เท่าไหร่ ก็เริ่มสูตรปั้งเขาให้เลย ห้าสองสี่ สองร้อยบาท สั่งห้าสองสี่ C ต้องคิดเอาคนสูตรนะนี่ต้องคิดต้นทุนรวมนะ เพราะมีตัว C เข้ามาเกี่ยวข้อง C D คูณด้วย S ส่วนด้วย D ส่วนนี้ อ่าห้าสองสี่หมื่นหนึ่งห้าห้าศูนย์นะครับ จุดจุดจุดอ่าชีตผิดตรงนี้ต้องเป็นสองร้อยนะครับ อืมสองร้อยบาทนะครับ สั่งไว้ ตัวนี้ต้องเป็นอะไรครับห้าสองสี่หารสองออกมาน่าจะประมาณนี้แหละนะครับ สมมติกรณีที่หนึ่งออกมาสองล้านต้นๆ กรณีที่สองถ้าสั่งร้อยแปดสิบชิ้นนะครับเจ็ดร้อยหน่วย ก็ร้อยแปดสิบบาทเจ็ดร้อยหน่วยเจ็ดร้อยหน่วยร้อยแปดสิบบาทเห็นไหมแทนมีสูตรแทนค่านะครับ สูตรนี้นะ ที ซี นะ ได้ล้านแปดเออ เพราะฉะนั้นเราควรจะสั่งเท่าไหร่ครับ ครั้งละเจ็ดร้อยหน่วยในราคาร้อยแปดสิบบาท เห็นไหม ก็ก็สรุปสั่งครั้งละร้อยแปดสิบบาทในราคาเจ็ดอ่าสั่งเจ็ดร้อยหน่วยในราคาหน่วยละร้อยแปดสิบบาทอ่ะนี่จบนี่คือสรุปนะครับออกนี่ออกแน่อ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับของตัวสไลด์นี้นะอ่าโอเคนะครับ ก็จากโจทย์นะครับ ก็อาจจะประยุกต์จากที่เรียนเมื่อกี้นะครับ ก็มันต้องเป็นต่อปี เพราะฉะนั้น demand ต่อปีเป็นเท่าไหร่ครับ สี่พัน แต่ต้องคูณเท่าไหร่ คูณสิบสองก็เลยได้เท่าไหร่ครับ เออ กิโล กิโลนะ ต่อปีนะ ปีนะ เพราะฉะนั้นค่าเก็บรักษา อ่ะ โจทย์บอกมาแล้วเท่าไหร่ครับ ค่าเก็บรักษา เป็น ไอ ซี เลยคือ สิบห้า นะ บาทต่อหน่วยต่อปี ไม่ต้องไปคูณเปอร์เซ็นต์นะ เพราะเขาบอกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ค่าสั่งซื้อ ครั้งละร้อยห้าสิบบาท โจทย์บอกว่าไงครับ ไม่ได้บอกเป็นตารางมา เราก็ทำเป็นตารางเองก็ได้ ก็แบ่งเป็นสามช่วง ถ้าไม่เกิน ห้าร้อย ก็คือ หนึ่ง ถึงอะไรครับ สี่เก้าเก้า เราจะต้องซื้อในราคาเท่าไหร่ครับ สามสิบ บาท แต่ถ้าซื้อ ห้าร้อย แต่ไม่ถึงพัน ก็คือ ห้าเก้าเก้า อ่า ถึง เก้าเก้าเก้า ก็จะตกที่ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ถ้า เอ่อ ซื้อเกิน หนึ่งพัน ขึ้นไป ก็จะตกที่ ยี่สิบ บาท อันดับแรกเรามาหา อี โอ คิว ก่อนว่ามันจะตกในช่วงไหน ตกในช่วง สามสิบ บาท ยี่สิบห้า บาท หรือว่า ยี่สิบ บาทนะครับ เมื่อกี้เห็นป่ะ ถ้ามันเกินเราซื้อได้ แต่ถ้ามันต่ำกว่าซื้อไม่ได้งั้น อี โอ คิว ก่อน Q สูตรว่า root สอง demand คูณกับ S ส่วนด้วยอะไรครับ ไอ ซี ก็เท่ากับ root สองคูณด้วย สี่หมื่นแปด แล้วก็คูณกับ S ค่าสั่งซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วน สิบห้า ออกมาประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ปัดขึ้นนะ เพราะว่าปริมาณ อี โอ คิว จริงๆ เราที่ซื้อที่เหมาะสมจริงๆ มันคือ เก้าร้อยแปดสิบ เก้าร้อยแปดสิบ อยู่ในช่วงไหน เพราะฉะนั้น เก้าร้อยแปดสิบ อยู่ในช่วง เก้าร้อยแปดสิบ อยู่ในช่วง ช่วงนี้ได้นะครับ เก้าร้อยแปดสิบ ในราคาหน่วยละ ยี่สิบห้า บาท กับเราลองเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งพัน หน่วยละ ยี่สิบ ไหนถูกกว่ากัน ก็ลองคิดดูนะ กรณีที่หนึ่ง ซื้อ เก้าแปดศูนย์ กิโล กิโลละ ยี่สิบห้า บาท คิด ที ซี ที ซี เท่ากับ C คูณด้วย D บวกด้วย ค่าสั่งซื้อ คูณด้วย D ส่วน Q บวก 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 เอ่อ ค่าเก็บรักษา ไอ ซี นี่มาทั้งก้อนแล้วคูณด้วย D ส่วนสอง กรณีที่หนึ่งนะ เท่ากับเท่าไหร่ครับ C ยี่สิบห้า บาท พอเราซื้อกิโลละ ยี่สิบห้า ซื้อมา สี่หมื่นแปด บวกด้วยค่าสั่งซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ คูณ อ่า ตรงเล็บวงเล็บชนกันคือคูณนะ เดี๋ยวงงอีก อ่า คูณ สี่หมื่นแปด หาร Q Q ได้ เก้าร้อยแปดสิบ บวกด้วย ไอ ซี นะครับ ค่าเก็บรักษา สิบห้า บาทนะครับ คูณกับ D ส่วนสอง D เท่าไหร่เอ่ย C อ่าคูณด้วย Q ส่วนสองคูณผิด Q ส่วนสองคือ เก้าแปดศูนย์ ส่วนสองอ่ะ สมมุติเราได้ออกมาเป็นค่าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกัน ต่อไปเราไปดูกรณีที่สอง ซื้อ หนึ่งพัน ในราคาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ บาท ที ซี สูตรเดิมนะ ถ้าเราซื้อ คอสเราจะตกที่ ยี่สิบ บาท แต่เราต้องซื้อทั้งหมดคูณกันนะ สี่หมื่นแปดพัน ถูกไหม C คูณ D บวกด้วยค่าสั่งซื้อไม่ลดอยู่แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สี่หมื่นแปดพัน หาร Q หารคลังสั่งละครั้งละ หนึ่งพัน บวกด้วย ไอ ซี ไอ ซี คือ สิบห้า คูณด้วย Q ส่วนสอง อ่ะ สมมติออกมาเป็นวงกลม แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างสี่เหลี่ยมกับวงกลมอันไหนถูกกว่ากันพอดีผมยังไม่ได้คิดเลขให้นะ ก็คิดเลขเองนะครับ ก็แนวข้อสอบจะเป็นแบบนี้ออกแน่เขียนจะออกแน่ แต่อาจจะเปลี่ยนตัวเลขข้างหลังให้นะครับ ก็ลองตั้งใจทำดูไม่ยากนะครับ มันอาจจะซ้ำซ้อนกันหลายๆวิชาก็เลยเอามาให้ดูก่อนนะครับ โอเค ก็ขอให้ท่านโชคดีในการสอบนะครับ